กล่องใบนี้จมน้ำนะครับคราบออกไซด์ออกซิเดชัน เต็มนะครับ ภาพซูมนะครับ ต้องล้าง PCB แล้วก็เช็คดูก่อนนะว่ามี ลาย PCB ขาดตรงไหนบ้าง มีพวกออกซิเดชันอยู่ใต้ connector กำลัง กัดกร่อนวงจร PCB ทดสอบกล่อง ECU นะครับ Rotax ของ Bosch นะครับตัวนี้ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับจะ test Active Test ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ จะ test คอย แล้วก็หัวฉีดนะครับ อันนี้ ทดสอบสื่อสารครับแล้วก็ สื่อสารกับ ตัว ECU นี่คือข้อมูลของกล่องนะครับก็ นี่คือข้อมูลของ สื่อสารได้ปกตินะครับ คราวนี้มาดู Active Test นะครับ เดี๋ยวผมจะ test คอย 1 2 3 แล้วก็ หัวฉีด 1 2 3 นะครับ คอย 1 2 3 ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟติดก็คือคอยทำงานนะครับ Active Test คอยตัวที่ 1 นะครับ ไฟกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับก็ คอยออกมาปกตินะครับ test เสร็จ มาดูคอยตัวที่2คอยตัวที่2ก็ติดนะครับกระพริบขึ้นมาแป๊บหนึ่ง คอยตัวที่3คอยที่3ก็ ติดทำงานนะครับ มาดูหัวฉีดนะครับ หัวฉีดที่1ก็ทำงานนะครับ หัวฉีดที่2ทำงานนะครับ หัวฉีดที่3ทำงานนะครับ ก็คอยหัวฉีดทำงานปกตินะครับก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 95% นะครับน่าจะ โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวไปทดสอบบนเรือทีนึง